ครับสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็อยู่กับช่างปั๊กหนองคายเก่านะครับ นี่ออกมาไถนาครับผม ไถนาก็เบิ่งจากหน้างานแล้วเขาเจ้าน่าจะไถกบเครื่องมาหลายปีคือไถตรงกลาง แล้วก็ไปแล้วใส่ขอบนะครับ วันนี้ผมเห็นมันเป็น โน่นอยู่ตรงกลางครับพวดผมก็เลยสิไถเบิกนะครับไถออก นะครับ ส่วนมากไถออกนี่ผมจะซ้อนคันก่อนนะครับ คือวิธีการของผมผมจะซ้อนคันก่อน นะครับคือซ้อนไล่ซ้อนมาตั้งแต่มุมทางพุทธซ้อนมาจะ เอามุมนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาพูดถึงการเอามุมนะครับ การเข้ามุม ถ้ามีใบเกตมันจะได้ ถอย แหงอยู่ประมาณ3เทื่อนะครับ ถ้ามีใบมีดนะครับเพราะว่าเอาใบมีดมานำเพิ่นว่า หน้ามันโน่นนะครับมื้อนี้ก็เลย มีคนขอมาหลายคลิปอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็เลยสิมาเข้ามุมนะครับก็เลยสิเข้ามุมให้เบิ่งกัน นะครับ ถ้า บ่ว่าสิเป็นไถกบหรือไถเบิกนะครับ ที่เข้ามุมเฮาก็เบิ่งว่าหน้ารถนี่มาชนปล่อยช่วงออกไปนะครับ เดี๋ยวผมสิตั้งกล้องให้เบิ่งว่า เข้ามุมอ่ะ เข้าจักเทื่อนะครับแล้วเข้าแบบใด นะครับผม นะครับเข้ามุมกะเข้าบ่ยากกันนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกมุมนึงนะครับผมเดี๋ยวไปถอยไปเข้ามุมทางพุ่นอีก มันแบบ จังได๋ล่ะครับถ้า ตัวนี้มันสิเป็นมุม แหลมมุมเฉลียงแหน่จักหน่อยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งมุมทางพุ่นกัน เมื่อกี้ผมก็ มาฮอดก็ลงไถเลยบ่ได้ตั้งผานนะใบหน้า สองใบสามใบแรกมันก็เลยบ่เข้าปานใดนะครับ เดี๋ยว พอซ้อนคันไปแล้ว เราก็แล่นเอาล้อหน้าข้างขวาลงไปในร่องเลยนะครับ นี่ครับมันจะเหลือช่วงอยู่ ประมาณช่วงตัวรถนะครับช่วงตัวรถ ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้เราจะเอามุมง่ายนะครับเพราะมันเป็นเรือเป็นช่วงตัวรถเลยเราก็ถอยเข้ามาบาทแรก นะครับ ถอยเข้ามาบาทแรกมันสิได้ สองล็อกของผานเลยพอดีนะครับ เอาสูงๆนะครับ กล้องอย่าตีลังกาลงเด้อ นะครับเขาเบิ่งสูงๆ นะครับ ก็สิประมาณนี้ที่จริงอ่ะ ผมเห็นรถฟอร์ด นี่ เขาเจ้าเอามุมเขาเจ้าสิแล่นไกลเลยครับถอยแหกปื๊ดพู้น แหกปื๊ดไปจริงมันบ่จำเป็นนะครับ ถ้าเอา ผมก็สิแหกออกไปอยู่ดอกคือแหกออกไปแบบ แหกออกไปปึ๊บให้มันหวิดกะว่าหน้ารถเราจะมาจากทางพุ่น หน้ารถเรามาต่ำนะครับ เพราะช่วงนี้ รถมันต้องแล่นไปทางนี้อยู่แล้วเราก็มาแหกเอาเพีย ช่วงที่จะกลับขึ้นไปนะครับแล่นไปพี่ ก็เข้าไปทางพุ่น มุมมันอยากเลิกครับเพราะว่าเขาเจ้ามาไถก็ เขาเจ้ามาไถมัน โอ้ยเมื่อยแล่น เขาเจ้ามาไถเขาเจ้าบ่ได้เกรดบ่ได้ดันดินใส่มุมนะครับผมก็สิมาแต่ง มันก็เฮาถ่ายวิดีโอเนาะพี่น้องมันบ่คือกันนี่ออกจากกันห่มไปเนี่ยครับมันสิเป็นรูปเป็นรูปเลยนะครับเขาเจ้าถ่ายจั่งใดก็บ่รู้ ไม่ต้องมายากผมก็เลยมาแต่งอันนี้ก็ซ้ำพี่น้องแหละครับพี่น้องห่างๆแต่เก่าเราก็จ้างหลานเราว่า ผมก็หลานห่างๆเครือญาติห่างๆ นะครับ ก็เข้ามุมซื่อๆเด้ครับเข้ามุมแล้วก็เวลาไถขึ้นมาผมก็สิได้ดันดินพวกนี้ ดันดินพวกนี้เข้ามาในมุมคือเก่ามาโปกไว้คือเก่านะครับ อันนี้คือ มีคนขอมาหลายคลิปหลายคอมเมนต์มาหลายคนนะครับ มือใหม่ เข้ามุมให้เบิ่งแหน่นะครับ นี่แหละครับวิธีการเข้ามุม แม่นเฮาสิไถกบก่อน ถ้าเฮาไถกบก็นะครับเฮาแล่นสมมุติงานนามันใหญ่ครับ เฮาก็แล่นแล่นแล่นไถไถไถมาประมาณเหลือจัก กะว่าจัก10รอบ จั่งซี้หรือว่าสิเอามุมก่อนก็ได้ครับ แล่นมาแหกเอามุม เฮาวางผานลง ปึ๊บ ปื๊ดออกไปรอบหนึ่งถ้ามีใบเกตถ้ามีใบมีดถ้าบ่มั่นใจก็ จัก3เทื่อก็ได้ครับปื๊ดยาวออกไปแล้วก็ปื๊ดเทื่อที่2ปื๊ดเทื่อที่3เข้ามุม รอบสุดท้ายมันสิเป็นการ ซ้อนคันนะครับถ้าไถกบ อันนี้ผมซ้อนคันก่อนมันก็ง่ายคือกันครับ ซ้อนคันก่อนเฮาก็ ถ้าแล่นกลับเฮาก็ปื๊ดไปนะครับ เอาเฮ็ดงานก่อนครับพี่น้องแดดร้อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงสิ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับก็มาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการ เอามุมนะครับ มุมทางคุณมันเลิกคักผมก็สิได้ดันดินใส่ก็คือก็สิเอาให้เบิ่งแค่นี้นะครับผม ก็คงสิเฮ็ดบ่ยากนะครับค่อยๆฝึกไปนะครับสำหรับมือใหม่ นะครับจั่งใดก็ฝาก ติดตาม ฝากรับชมคลิปช่างปั๊กหนองคายนำเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม